เจ้าเพชรราชเป็นอุปราชและนายกรัฐมนตรี คือเจ้าเพชรราชนี่เป็นบุคคลสำคัญจริงๆลาวเนี่ยเคารพนับถือเจ้าเพชรราชมากๆเลยนะถือว่าท่านเนี่ย เป็นวีรบุรุษแห่งเอกราชของลาวท่านเนี่ยนะพยายามทุกวิถีทางให้ลาวเป็นเอกราชยังมีชื่อเสียงเรื่องปราบผีด้วยนะเจ้าเพชรราชเนี่ยเป็นนักเรียนแบบสมัยใหม่เรียนทางวิทยาศาสตร์วิธีปราบผีของท่านก็คือสมัยนั้นคนลาวนับถือผีกันมากมีหอผีอยู่ตามหมู่บ้านต่างๆเจ้าเพชรราชจะจัดการหมดมีหอผีประจำหมู่บ้านเผาให้หมดทำให้คนเนี่ยแทนที่จะตาสว่างตามเจ้าเพชรราชกลับไปยกย่องว่าโอ้เจ้าเพชรราชมีอำนาจปราบผี
อ๋อ
ทุกวันนี้ในประเทศลาวนี่ยังห้อยเหรียญเจ้าเพชรราชกันอยู่เลยนะ ถือว่าท่านเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นเหมือนบิดาแห่งเอกราชของลาวไงเดี๋ยวลองไปดูกันได้เลยว่าตามประเทศลาวเนี่ยบางบ้านยังติดรูปเจ้าเพชรราชซึ่งไม่ใช่รูปแบบแต่งเครื่องเจ้าธรรมดาแต่มีเลขยันต์เขียนกำกับด้วยเรียกได้ว่าอันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจของชีวิตเจ้าเพชรราช